เราจะเอาสายออกซิเจน hose หมุน เข้าไปด้านหลังของเครื่องนะครับ และปลายของออกซิเจน hose ก็จะต่อกับระบบ pipeline ของโรงพยาบาลตัวนี้จะต่อกับหัว pipeline นะครับเสียบโดยตรงกับออกซิเจน หรือจะต่อผ่าน flow meter ที่เป็นแบบ3ทางนะครับ ในกรณีที่เราใช้ตัววัดออกซิเจน sat เราเสียบ finger probe กับสายเคเบิลออกซิเจน sat เข้าด้วยกัน ปลายสายเคเบิลของออกซิเจน sat ก็เสียบที่ ตรงตำแหน่งด้านล่างของส่วนหน้าของเครื่องนะครับให้ดูตำแหน่งขั้วให้ดีนะครับให้มันตรงกัน ด้านซ้ายมือมันจะมีตัวกรองอากาศก่อนเข้าเครื่องนะครับเราสามารถดึงออกมาตรวจสอบดูว่า สภาพการใช้งานยังดีไหมฮะดูว่าถ้ายังเป็นสีขาวก็คือยังสามารถใช้งานได้ถ้าเป็นสีดำให้ทิ้งและเปลี่ยนใหม่แทน เวลาใส่กลับเข้าไปนะครับเราก็ดูตำแหน่งให้ดีนะครับ มาดูที่หน้าเครื่องครับไอ้ไฟ LED ที่เป็นจุดนะครับมันมีไฟสว่างอยู่แปลว่ามีไฟเข้าเครื่อง กดปุ่มเปิดเครื่องแช่ไว้นิดนึงนะครับ ก็จะมาเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับ ถ้าเราจะเริ่มต้นการใช้งานนะครับ แตะที่ New Patient เลยครับ เพื่อเตรียมทำการเกรด Cannula นะครับตอนนี้จะเห็นว่า Therapy Mode มันเป็น HF คือ High Flow เราสามารถจะเปลี่ยนโหมดอื่นได้นะครับแต่ต้องเลือกตัวอุปกรณ์ให้ถูกต้องนะครับ แต่ในกรณีนี้เราจะเป็นการเริ่มต้นใช้งานที่โหมด High Flow นะครับ ให้แตะหน้าจอ แล้วก็กดปุ่มเพื่อยืนยัน ให้ไปแตะที่ Cannula Calibration นะครับ เครื่องจะมีชนิดให้เลือกนะครับ ระหว่าง Cannula กับ T-piece เราเลือกไปที่ Cannula ครับ แล้วก็จะปรากฏข้อความให้มานะครับ แตะคำว่าโอเค ตอนนี้ก็จะดำเนินการ Calibrate Cannula ครับ ก็รอให้มันทำการ Calibrate Cannula ให้เสร็จนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถแตะที่หน้าจอแล้วก็แตะที่ next อีกทีนะครับก็เป็นว่า Calibrate Cannula เสร็จ ถ้าเราได้มีการ calibrate cannula เรียบร้อยนะครับปิดเครื่องแล้วก็เครื่องมาใหม่นะครับ มันจะมี choice ให้เลือกนะครับเราแตะที่คำว่า last patient นะครับแล้วก็จะเข้าสู่หน้าแรกนะครับ เราสามารถแตะตั้งค่าได้โดยแตะที่ค่าหน้าที่ค่าที่ต้องการนะครับเราแตะที่ flow หรือ FiO2 นะครับ ส่วนค่า SpO2 นี่มันจะแสดงต่อเมื่อเราต่อ probe sat นะครับ เราจะตั้งค่าเนี่ยเราก็เลย ใช้วิธีการแตะที่ค่านั้นและใช้สวิตช์เป็นตัวหมุน เพื่อเลือกค่าที่ต้องการนะครับ ถ้าเราต้องการค่านั้นเราก็กดปุ่มอีกทีเพื่อเป็นการยืนยัน ตอนนี้ผม หมุนปรับค่าโฟนะครับสูงสุดสำหรับแคนผู้ใหญ่ได้ถึง60ต่ำสุดได้5ค่า F2 สามารถหมุนปรับได้สูงสุดถึง 100% ต่ำสุดคือ 21% ถ้าต้องการให้เครื่องทำการจ่ายโฟให้คนไข้ครับ แตะที่ ข้อความที่เขียนว่า start นะครับ แล้วก็เครื่องจะถามเพื่อยืนยันแตะคำว่าโอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องก็จะทำการจ่ายลมให้คนไข้ถ้าเราต้องการหยุดการจ่ายลมนะครับแตะที่ข้อความว่า stop นะครับ ที่ด้านขวานะครับและเครื่องจะถามเพื่อยืนยันในการให้หยุดแตะโอเคหยุดนะครับ